สวัสดีครับพบกับDooiduY Story นะครับ วันนี้DooiduY Story ได้รับนี่มาแล้วนะครับ ผลงานจากการทำ YouTube ครบ 1,000 คน แล้วก็ได้รายได้ครบ 10 ดอลลาร์ เราส่งไปขอรหัส PIN มาจาก Google AdSense นะครับ ตอนนี้เขาส่งมาแล้วได้มาแล้ว เราก็ กำลังจะ ใส่รหัส PIN นะครับ เพื่อที่จะยืนยันบัญชีแล้วก็ รับเงินจาก
กัน
YouTube นะครับ นี่เป็นไงล่ะ ครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับ วันนี้ได้รับ ความอนุเคราะห์จาก เพื่อนนะครับ จากช่องหมูหันนะครับยูทูบเบอร์เป็นพี่เลี้ยงของช่องDooiduY Story มาโดยตลอด มีปัญหาปรึกษาหมูหันนะครับ ช่วยได้ทุกเรื่องนะครับ
ไม่ต้องโชว์พินนะครับ
นี่นะครับ PIN อยู่ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ นี่
คือช่องDooiduYคือทำเร็วมากนะครับ ก็คือทำไม่ถึงอาทิตย์นะครับ พินส่งมาถึงบ้านนะครับ ผมรอ4 เดือนยังไม่ถึงนะครับ ผมได้ยืนยันบัตรประชาชนแต่ของDooiduYนี่คือสามารถมีพินใส่ได้เลยครับ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับช่องDooiduY Story ครับ ที่ได้ เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะครับ แล้วก็ได้ใส่พินนะครับ ดูให้ถูกนะครับ เดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวซวยนะครับ
357 218 357ส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูให้ดีกัน
<laughs>
ตื่นเต้น ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเงินของคุณ เรียกเก็บเงิน
ถูกต้อง
สำเร็จแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้ย ดีใจดีใจ
เอาขอบคุณทีมงานบ้าง มีใครที่เป็นอยู่เบื้องหลังเราบ้าง
ก็ กว่าจะมาถึงวันนี้มีทีมงานหลายคนนะครับ ทั้งเอาแน่ๆคือช่องโมหัน ช่อง คนรักเกษตรนะครับ แล้วก็มีเพื่อนอีกหลายๆคน น้องปาย น้องปิ๋ม น้องเอื้อนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็พี่นพเดินสาย ฝากช่องพี่นพเดินสายด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจะขุนพี่ชายให้ขึ้นมานะครับ สายหาอยู่หากินของเรา ช่วยสนับสนุนพี่นพด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายๆคนครอบครัวแฟน แล้วก็ มีเพื่อนๆอีกหลายคนที่คอยให้กำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมาณโอกาสนี้นะครับ ยังไงก็ได้แล้ว ต่อไปก็ทำคลิปหาเงินกันครับ
ครับ ผมถามหน่อยบรรยากาศก่อนที่จะผ่านโปรกับหลังผ่านโปรเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก่อนจะผ่านโปรเนี่ยทำคลิปนี่แบบอึดอัดครับ มันมีหลายอย่างก็คือว่าเราต้องทำคลิปแล้วก็คิดว่าจะต้องทำคลิปให้ยังไงให้คนดูให้คนกดซับให้คนกดติดตามของเราเยอะๆ แต่พอถึงวันที่เรามีคลิปที่มีคนติดตามผ่านแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันจะก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็คือว่าเราไม่มีความกังวลในส่วนนั้นแล้ว เราก็สบายใจมากขึ้น
ครับ
เราทำคลิปแบบสบายใจขึ้นเรา
ครับ
รู้สึกโล่งมาก
งงมากครับ
<laughs> โล่งสุดๆโล่งสุดๆเลยครับ
ครับเอาขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องDooiduYต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ